พาพี่น้องมาชมวรพจน์เทอร์โบคู่ครับ โอ้ สุดจัดจริงครับวันนี้ ทีมงานจากปทุมธานีครับ แรงจัดประหลัดบอกครับผม ปากเกียว3 เมตรครับผมเครื่องยนต์ฮิโน่ JO8C ครับ อันนี้เครื่อง J5 ครับผม JO โบคู่ฮะ ปั๊มใช้ของอีตัน23ช่วงล่างนี่ก้อน 12 HT ครับผม โอ้ ดูการยิงฟางก่อนครับผม ยิงฟางนี่โอ้หลายเม็ดเลยครับ ฝากกันอีกทีมงานหนึ่งครับผม ปทุมธานี คล่องตัวมากครับ จัดโบคู่มาเลยครับผมอันนี้ เสียงเทอร์โบหวานเจี๊ยบ เสร็จแล้วเจ้าหนึ่งครับผม วิ่งไปประมาณ600 เมตร ไปปล่อยข้าวครับ ว้า คันนี้สุดจัดเลย เดี๋ยวมาชมกันต่อครับผม ตอนนี้ผมอยู่บนรถเกี่ยวข้าววรพจน์การช่างครับผม ปีที่แล้วโบเดียวครับ มาปีนี้โบคู่แล้วครับผม น่าจะแรงกว่าเดิมครับ รุ่นนี้สับปากก็ใช้ระบบยิงลมครับผมสับปากเกี่ยวนะครับ โอ้ ขึ้นคันนาครับ บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวา เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวเปิด เกี่ยวเปิดรอบคันนาครับ อันนี้เปิดมุมแค่2รอบ ดันเลย เดี๋ยวเรามาดู ภาคพื้นกันบ้างฮะ โอ้ แม่ เล่นแตรด่วนซะด้วย อาจารย์นนท์ ปัจจุบันนี้อายุ29ครับผมคนขับวรพจน์การช่างครับ ฟางซิ่งมากครับทุกคน โอ้โหออกมาเป็นลูกเลยครับ โอ้ ปล่อยฟางนี่สุดยอดครับ จะช้าหน่อยครับผมวนรอบข้าง แล้วก็วนเสร็จก็น่าจะวิ่งเอาเลยครับผมนะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน มาดูจันนนท์หน่อย เท่ครับเท่ คันนี้อายุอานามของเขาก็ หลายปีพอสมควรครับผมแต่ว่าเจ้าของเขาก็ดูแลรักษาดีฮะ ตรวจเช็คก่อนโรงงานเกี่ยวทุกครั้งครับผม ปีที่แล้วมานี่ก็เป็นโบเดี่ยว มาปีนี้แล้วก็จัดเป็นโบคู่เลยครับผมนะ เพิ่มพละกำลังของเครื่องยนต์ให้มากยิ่งขึ้นครับผม ดันส่งเลยนะ เจอเข้ายืนแบบนี้นี่ วิ่งทำเวลาได้อยู่ครับผม พอถ้าเจอเข้าตั้งนี่ก็ ต้องช้ากว่านี้หน่อยนะครับ ฮีโน่ JO 84ครับผม เครื่องใหญ่ J5 เทอร์โบคู่ครับ ปั๊มอีตัน23ช่วงล่าง 12 HP ครับ 48 ข้อปากเกลียว3 เมตร อุ้ม2 ตัน 5 ครับ โอ้ ปล่อยฟางได้ดีมากครับผมโอ้ เนียนกิ๊กเลยครับ นิ่มนวลมากครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> โอ้เลี้ยวเบาด้วยครับผม คล่องตัวมากครับ โอ้สมรรถนะ สุดจัดจริงๆครับผมคันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ เอา สุดยอดขนาดไหน ฝากคอมเมนต์กันด้วยครับผมวรพจน์การช่าง 2009มันน่าดูนะครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ